นายมาทำอะไรตรงนี้คนเดียว
ไปเล่นวอลเลย์บอลกันไหม ไปไหม
สิ
ก็ได้ครับ
ไป
เราเหนื่อยแล้วอ่ะเราไม่เล่นแล้วนะ
ใครวะ
เฮ้ยนายเนมหรือเปล่าวะ
ไม่ไอ้นายนายจำไม่ได้เหรอ
เอาไอ้นายมันอ้วนจังวะ
อ้วนจังเลย
ทำไมเราอ้วนทำไมอ่ะ เราไปทำอะไรนายเหรอ
ว่าแบบนี้เพื่อนเสียใจนะ
เป็นเพื่อนกันทำไมทำอย่างนี้
ไปไหนก็ไปเลยไป
ไปไหนก็ไปเลย
นายเป็นอะไรเหรอทำไมดูไม่มีความสุขเลย
ก็เมื่อกี้เราโดนไอ้พวกนั้นแกล้งมาว่าเราอ้วน ถ้าเราผอมเราก็คงไม่โดนแกล้งสินะ
แล้วนายอยากผอมไหม
เราก็อยากผอม เราจะเก็บไปคิดดูนะ
โอเค งั้นเราอยู่แก๊งเดียวแล้วนะ นาย
เฮ้ยแกวันนี้จะไปไหนกันดีอ่ะ
วันนี้เราจะไปปาร์ตี้กัน แนนทำไรอ่ะ
อ่านหนังสือน่ะ
หนังสือตอนเที่ยงนี่นะ ใช่ อ๋อยืมหน่อยนะ เอามีคน
ตาแดง
อยู่นี่
แนนเธอจะรับลิฟต์นี้ไว้เหรอ แนนเธอชอบเหรอแบบนั้นอะ
เธออย่ามายุ่งกับเราได้ไหม
แนนเมื่อวันนั้นเราขอโทษนะ
ได้ข่าวว่าแกได้ลิปตัวใหม่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ย ชาแนล
อ่าจะเสียงดังทำไมอ่ะ
ก็มันแพงนี่นะแก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแก
แกดูนั่นสิมันแนนนี่หว่า
แนน มานี่หน่อยสิ
เฮ้ย แกไปทำอะไรมา นั่งนี่สิ นั่งนี่สิ
แกอยากอยู่แก๊งเราปะ
นั่งสิ นั่งสิ
ดูรวยขึ้นเยอะเลยนะ ว่าแต่แกไปทำอะไรมา
สวยขึ้นเยอะเลยนะ
นั่งสิ
ก็ดูนี่สิ
อะไรอ่ะ เฮ้ย แกขายยาเหรอ
ออกไปเลยนะออกไปเลย
ต้องนั่งก่อนนะ
เออรีบไปรีบไป
พวกมึงกูได้ครีมจากร่องน้ำอ่ะเฮ้ยกินอะไรวะ
ไปกันเลยเดี๋ยวกูไปดู เฮ้ยเวลาสูบยาว่ะ
เฮ้ยลิดมึงอะไรก็มึงอะไปแกล้งมันวันนั้น
เฮ้ยมึงอย่าเถียงกันดิ เอ้า เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ
แน่ใจ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ว่าถ้าเราทำแบบนี้
เฮ้ยนายมึงทำอะไร
ผอมแล้วพวกนายจะไม่บูลลี่เขาไง
เฮ้ยเราขอโทษมาที่บูลลี่นายวันนั้นนะมีวิธีออกกำลังกายดีกว่า สุขภาพดีด้วย ไม่ต้องมาง้อของพวกนี้หรอกทิ้งๆไปเลยเพื่อน
ใช่ นั่นแนนนี่นะ แอนทำไมมานั่งเศร้าแบบนี้ล่ะ ฉันก็แค่อยากสวยอยากรวยพวกเธอยอมรับน่ะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้
เธอมาทำอาชีพสุจริตแบบพวกเราสิ
อาชีพอะไรหรอ ก็นี่ไง ขายเครื่องสำอาง ขายลิป ขายครีม แล้วทำไงบ้างอ่ะ ก็แค่ไลฟ์สดขายแล้วก็บอกราคาเขา
โดยปกติแล้วยาเสพติดก็เป็นเรื่องที่ผิดศีลในหลักพุทธศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็ตามกฎหมายบ้านเมืองก็เป็นสิ่งที่กฎหมาย เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคน ละเว้นจากยาเสพติดพยายามหลีกเลี่ยงยาเสพติดให้ได้ เพราะชีวิตของเรายังมีค่าอย่าคิดซ่ากับยาเสพติด